โอเคก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมมอนสเตอร์ฮะแล้วก็เหมือนเดิมครับ วันนี้มาขายตัวนะครับมีคนฝากขายรหัสนะครับชื่อว่าเลิฟลี่นะจ๊ะ ตัวนี้นะครับเขาก็ ก็ราคาที่แน่ชัดก็ยังไม่รู้นะครับเขาตั้งไว้ ห้าพันห้าร้อย แต่ถ้ามัน ผมก็คิดว่าราคามันก็ ยังไม่โอเคเท่าไหร่ก็ไปไปเจรจากันเองนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เจ้าของเจ้าของรหัสเนี้ยไว้ให้เออไปคุยกันเองนะอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะ เออจริงๆนะครับเรามาดูของชิ้นแรกนี่ครับปีเตอร์เพอร์เกอร์ถาวรนะฮะสไนหน้าไม้ถาวรนะครับนี่ถาวรใส่กันโซนะนี่ก็ถาวรนี่ถาวรครับนี่ก็ถาวรใส่กันโซนะครับ นี่ฮะดากอนพาวเวอร์แปดแปดถาวรนะครับแล้วก็มาดูเนี่ยครับบาร์นะบาร์สีขาวนะครับ ถาวรฮะใส่กันโซด้วยนะฮะ เอ็ม พี ไฟว์ Tiger นะฮะถาวรครับ ปืน พี เก้าสิบ ถาวรสไน อันเนี้ยแปดห้าถาวร เอ็ม สี่ ถาวรครับเนี่ยสไนเนี่ยก็ถาวรนี่ก็ถาวรอีกนี่ถาวรอีก พูดคำว่าถาวรจนเมื่อยแล้ว เนี่ยแล้วก็บาร์ X มัด เอ็ม แปด สอง เอ หนึ่ง อันนี้ไม่ต้องใช้กระสุนบาร์นะรู้สึก ไม่น่าจะต้องใช้ ถ้าเป็นเจ้าของไม่ต้องใช้มั้ง เนี่ยแล้วก็ปืนเนี่ยถาวรนะครับปืนนี้เหลือสิบวันปืนนี้เวลสามปืนนี้เหลือเจ็ดสิบวันนะครับเนี่ย แล้วก็ลูกซอง X มาถาวรนะฮะ ปืนนี้เหลือสามแปดวัน สวยไหมปืนเนี่ยสวยอยู่นะ นะครับผมแล้วก็สเก็ตบอร์ดนี่สเก็ตบอร์ดถาวรเหมือนกันสเก็ตบอร์ดนะครับ เร็วบวกห้าแล้วก็บวกแค่ชื่อเสียงห้าสิบนะครับวิ่งไว นะจ๊ะแล้วก็นี่ใส่หัว ก็ไอ้นี่ลูกดอกธนูนะครับ นี่ ลูกดอกธนู วี ไอ พี นะฮะเหลือสิบวัน ลูกธนู พื้น เอช พี นะฮะเต้นดูนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับมาดูปืนพกครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าคล้ายๆหนังกระติกอะ หนังกระติกกลว่าวะ หนังกระติกกล เจ็ดสิบวันนะครับผมแล้วก็เนี่ยเกตดากอนสวอตเหลือสามสิบแปดวัน ระเบิดธรรมดานะครับ แล้วก็นี่มีดเนี่ยถาวรมีดคู่เนี่ยถาวร แล้วก็นี่บับเบิ้ลบีเป็นเลื่อยนะครับถาวรนี่ก็ถาวรอีกน่ะปืนพก เรียกอย่างหนึ่งว่าปืนกลหนักเลยว่ามันยิงแรงมากแล้วก็ปืนเนี่ยถาวรนะฮะ แล้วก็นี่ธนู เอ้ยไม่ถาวรพูดผิดโทษโทษ เหลืออีกสามสิบแปดวันโอ้โหไอ้เพลินเพลินพูดคำว่าถาวรจนเพลินเลยแล้วก็ธนูนะครับสามอัน นี่แล้วชุดเหลืออีกแปดวันนะฮะเนี่ยถาวรนี่ก็ถาวรนะฮะ เทมประดับก็พูดไปเมื่อกี้นะฮะแฮกไม่มีอะไรกันโชว์ไม่มีอะไรวัสดุไม่มีอะไรวัสดุมีอยู่นะครับมีนิดนึงนะ ดูดูดูเสนอราคาเท่าไหร่ก็ไปคุยเจ้าของ รหัสเอาเองนะครับผมจะแปะลิงก์เข้าไว้ให้นะครับผม นะครับ ก็มีแค่นี้แหละฮะของที่จะมารีวิวก็ วี พี เวล ห้า ด้วยแล้วมาดู เทคนิคข้อมูลกันดีกว่านี่ก็แต่งกับอีกตัวหนึ่งเวลหกนะ นี่ครับ นี่นี่ดูตามนี่เลย นี่ฮะ ครับผมก็ใครที่สนใจก็ผมจะแปะลิงก์เจ้าของรหัสไว้ด้านล่างนะครับ ก็ทักไปคุยเขาเองว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะ ครับผมก็มีข้อมูลอะไรก็ อยากทราบข้อมูลอะไรก็ ทักไปคุยกับเจ้าของรหัสเองนะครับผมส่วนนี้ผมก็ไม่เกี่ยวนะฮะแค่มารีวิวนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ see you again เจอปืนครับผม บ๊ายบาย